ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมนายปูนะครับนายปูสายสามนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในช่วงที่เรียกได้ว่าโควิดนะครับผม แต่ว่าโควิดก็คงต้องดำเนินต่อ เราก็คงต้องดำเนินการต่อไปเช่นกันนะครับผม วันนี้เนี่ยเรามีรถหนึ่งคันนะครับ ซึ่งเป็นรถ SUV นะครับ ในกลุ่มที่เรียกได้ว่าขณะนี้ก็มียอดขายที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและก็เป็นรถที่ได้รับความต้องการในท้องตลาดมากขึ้นเช่นกันในกลุ่มของรถอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราคงเลี่ยงไม่ได้แล้วก็คือเจ้า EVEREST คันนี้นะครับผม ตอนนี้เจ้า EVEREST คันนี้เนี่ยเดิมๆเนี่ยก็คือจะเป็นรถสไตล์ SUV สไตล์อเมริกันนะครับ หลายคนก็คงเคยเห็นหน้าเดิมๆเขาแล้วนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหล่อดูดีนะครับ แต่วันนี้เรามีอุปกรณ์ตกแต่งให้เขาสามารถที่จะดูดีดูหล่อแบบหรูๆเรียบๆไม่ต้องเป็นแบบแนวลุยๆดุๆนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าจะแต่งแบบไหนให้ออกมาดูดีดูหล่อนะครับผมวันนี้ก็มีชุดแต่งของเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งที่เรียกว่าชุดแต่ง VICTOR PRO นะครับผมชุดแต่ง VICTOR PRO ตัวนี้เนี่ยก็คือมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับในเรื่องของสีนะครับสีสันจากทางโรงงานที่สามารถทำให้อ่าเป็นสีเดียวเรียกได้ว่าเป็นสีเดียวและใกล้เคียงกับสีเดิมของรถมากที่สุด เลยทำให้มีจุดเพี้ยนต่ำที่สุดนะครับ รวมถึงจุดที่สองนะครับของ VICTOR PRO ที่เป็นไฮไลท์ของตัว VICTOR PRO เลย ก็คือเรื่องของตัวคิ้วล้อนั่นเองนะครับ หลายท่านเคยซื้อเจ้ารถ EVEREST มาแล้ว บางท่านไม่อยากเปลี่ยนล้อเลย แต่อยากจะใส่ชุดอุปกรณ์เสริมอะไรที่ทำให้รถดูดี แล้วก็คิ้วล้อไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะอยากได้แบบเรียบๆ วันนี้เราก็มีให้ดูนะครับ เป็นชุด VICTOR PRO ตัวนี้ ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนล้อหรือใช้ล้อขนาด ยี่สิบ เดิมๆก็ตามนะครับ ยังคงสามารถที่จะให้มิติความโดดเด่นที่ดูดีดูหรูได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะมีคิ้วล้อที่โดดเด่นรับกับตัวกันชนหน้านะครับ ตัวนี้ซึ่งทำให้ตัว VICTOR PRO ตัวนี้ใส่เข้าไปกับเจ้า EVEREST แล้วดูหล่อแบบชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ต้องลงทุนกันมากเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผมด้านท้ายของเจ้า VICTOR PRO ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนี่ครับ ตัวกันชนท้ายนะครับผมซึ่งมีท่อคู่มาสี่ใบอ่าสี่ สี่ตัวนะครับทำให้ดูรถ มีความสปอร์ตมากขึ้นรวมถึงตัวคิ้วล้อเหมือนกับด้านหน้านะครับก็ยังคงเป็นคิ้วล้อที่มีขนาดสามนิ้วนะครับผมยื่นออกมาเพื่อรับกับตัวล้อไม่ว่าจะเป็นล้อเปลี่ยนก็ดีหรือจะเป็นล้อเดิมก็ดีก็จะทำให้รถคันนี้นั้นดูหรูแบบไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับกับชุดแต่งของ VICTOR PRO ตัวนี้สีสันก็อย่างที่บอกว่าเป็นสีระบบ ทู เค นะครับซึ่งให้สีที่ค่อนข้างที่จะสมจริงและเหมือนกับของเดิมมากไม่ว่าจะมองไกลมองใกล้เราได้สีที่ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้อย่างที่บอกชุดแต่งที่ดูหรูในขนาดนี้สำหรับเจ้า EVEREST ตัวนี้คงหนีไม่พ้นเจ้า VICTOR PRO ตัวนี้แน่นอนครับ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัวที่เราแต่งเพิ่มเติมเข้าไปในชุดนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัวไฟท้ายซึ่งจะทำให้ตัว เจ้า EVEREST คันนี้ดูมีมิติในด้านท้ายมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวคาดท้ายด้วยนะครับตัวนี้ที่เราทำการใส่แต่งเติมเข้าไปก็สามารถทำให้รถของเรานั้นดูเรียบหรูดูดีแบบ luxury car ได้เลยนะครับ ครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าหรือว่าหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะแต่งรถแนวนี้นะครับให้ดูหรูแบบนี้แล้วสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับของทาง บ้านปูได้นะครับหรือสามารถติดต่อเข้ามาตามเพจร้านได้นะครับแล้วก็ติดตามช่องทางทาง YouTube ของทางร้านก็ได้เช่นกันนะครับผมยังไงช่วงนี้เป็นช่วงโควิดขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก BANPU auto car นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ